ท่านคิดยังไงกับการจ้างคนไปเรียนธรรมะ สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับก็ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันนะฮะวันนี้ก็เลย จะทำคลิปเกี่ยวกับ การจ้างคนไป เรียนธรรมะนะฮะจริงๆ เจตนาของคนจ้างก็เป็นเจตนาที่ดีนะครับแต่ว่าการจ้างคน หรือการ เอาคนที่ไม่พร้อมไปเรียนธรรมะ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะเพราะว่า จิตใจเขาไม่ได้น้อมไปนะเขาไปด้วยเหตุจำเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นด้วย เหตุ ความ ขัดสนทางด้านของ ปัจจัย นะ หรืออีกอย่างอาจจะเป็นเพราะเรื่องของ บุญคุณหรือการตอบแทนก็จำเป็นต้องไป หรืออีกอย่างก็คือเรื่อง หน้าที่การงาน เพราะ เจ้านายสั่งให้ไป นะครับเนี่ยบางที จิตใจเขาไม่ได้น้อมรับที่จะไป บางทีการไปปฏิบัติธรรมก็ อาจจะไม่เกิดประโยชน์เพราะว่า จิตใจเขาไม่ได้น้อมไปเพื่อจะ ปฏิบัติธรรมนะฮะเพราะไปเขาไปเพราะว่า ความจำเป็นนะฮะ <coughs> มันก็เลย อาจจะไม่เกิดมรรคเกิดผลเท่าที่ควรนักนะฮะ ยกเว้นว่า ใจเขาจะน้อมจริงๆน้อมไปกับ สิ่งที่ ผู้จ้างเจตนาที่ดีนะผู้ให้ไปมีเจตนาที่ดีนะฮะและเขาก็น้อมรับตรงนั้นแล้วก็ วางใจเพื่อที่จะไป ปฏิบัติเพื่อให้มันเกิดมรรคเกิดผลนะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว การจ้างไปปฏิบัติธรรมเนี่ยมัน เกิดมรรคเกิดผลน้อยมากเพราะอะไรครับเพราะว่า ใจเขาไม่ได้ไป นะฮะ เพราะนั้นธรรมะเนี่ยมันไม่ใช่ว่า จะจ้างกันไปปฏิบัติได้นะฮะ หรือซื้อขายกันไม่ได้เพราะว่า ถ้าใจเขาไม่น้อมที่จะ มาดูจิตดูใจตัวเอง มันก็ยากนะ มันต่างจากคนที่ ไม่ได้ติด อามิสสินจ้างแล้วก็ไปด้วยจิตศรัทธาอันบริสุทธิ์นะ แล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางในที่นี้หมายความว่า ทำตัวเป็นแก้วเปล่าแล้วก็ไป ปฏิบัติเพื่อให้มันเกิดมรรคเกิดผลนะ ตราบใดก็ตามที่เขาไปแล้ว มีสัญญาความจำ อยู่เต็มกระบาลแล้วไม่ยอมล้างออก เขาก็จะไม่ได้อะไรจากการไปปฏิบัตินะ เพราะการปฏิบัติเนี่ยมันจะต้อง ทำตัวเป็น แก้วเปล่าหรือเมมโมรีที่ว่างเปล่าเพื่อพร้อมที่จะรับ สิ่งใหม่ ละสิ่งเก่านะฮะ รับสิ่งใหม่ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่า จะต้องเอามาจดมาจำไว้นะก็คือ รับสิ่งใหม่ก็เหมือนกับเรามา สลายนั่นแหละสลายก็คือการมารับอย่างหนึ่ง มาสลายสัญญากรรมนั่นแหละนะฮะ ท่านถึงจะหลุดพ้นได้หรือ มาสลายตัวไหนครับ สัญญานะฮะ สัญญาเก่าๆที่มัน รัดเราไว้นั่นนะจิตมโนวิญญาณหรือ จิตสังขารปรุงแต่งหรือ บางคนก็อาจจะเรียก อะไรนายช่างผู้สร้างเรือนเนี่ย บางที จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องไปปฏิบัติที่ไหนหรอกนะฮะแค่เราเห็น เรารู้เท่าทัน การเกิดของอุปทานนะ อุปทานขันธ์นะหรือ อะไรล่ะฮะ กิเลสนั่นแหละนะ ก็เพียงพอแล้วนะฮะที่จะ หยุดสังขารปรุงแต่งแล้วก็ พบกับเส้นทางของ ความจริงนะฮะแต่ที่เรา ไม่เข้าใจก็เพราะว่า เราเนี่ยปรุงแต่งทั้งวี่ทั้งวันไม่หยุดนั่นแหละอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วหลายคลิป คิดเรื่องหนึ่งก็ไปอีกเรื่องหนึ่งคิดเรื่องหนึ่งก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง เพราะอะไรฮะเราขาดการภาวนา ทำไมครูบาอาจารย์ถึงต้อง ภาวนา ให้ภาวนา ก็เพื่อที่จะอุดรอยรั่วของ สตินั่นแหละนะฮะมันจะได้ไม่ไหลออกไปข้างนอก แล้วก็ไปปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆนานามากมาย นะครับ พอเข้าใจนะครับ เพราะนั้น บางที่ก็อาจจะพาไปดู ไปปฏิบัติ ไม่ต้องละไม่ต้องไป นั่งภาวนาหรือว่าไม่ต้องไป เดินจงกรมหรือไม่ต้องไป ท่องพุทโธ หรือไปไม่ต้องอะไร เดี๋ยวพามาดู ความว่างเลย มันก็ถูกนะฮะแต่ ปัญหาคือมันจะมีคุณภาพหรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะ บางทีการไปเห็น ความว่างเลยแต่ ไม่เข้าใจ กลไกของ ขันธ์ห้า ก็ยากนะครับยากที่จะ ไปถึงเป้าหมายนะเพราะว่าเราไปเข้าใจความว่างด้วยความคิด เราไม่ได้เข้าใจความว่างด้วย ความอิสระเป็นอิสระของจิตนะฮะ เราไปทึกทักเอาเองว่า นั่นคือความว่าง มีหลายคนนะฮะไปเจอ ความว่าง ที่ตัวเองคิดว่า นั่นแหละใช่นะฮะแล้วเราก็ไปหลงความว่างตรงนั้น แต่ก็ยังสงสัย นะ ถ้าเรายังสงสัยเรายังคิดอยู่ก็ยังไม่ใช่นะฮะ ธรรมะมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะครับจริงๆความว่างในที่นี้มันต้อง เป็นความว่างที่มันอิสระจากความคิดนะฮะ ความว่างตัวนี้คือเราต้องเห็นทุกอย่าง โดยที่ไม่ใช้ความคิดนั่นแหละฮะ ความว่างที่มันอิสระ ไม่มี พื้นที่ตายตัวมันเป็นความว่างที่มีอิสระไม่มีขอบเขต เนี่ย ใครที่จะเห็นได้ตรงนี้ท่านเองนะฮะ เพราะนั้นมันจึงต้องมีครูบาอาจารย์ที่ชี้ให้เห็นถึง สภาวะธรรม ทำไมถึงต้องมีครูบาอาจารย์คอย สอบอารมณ์นี่แหละฮะ เมื่อเราไปทึกทักเอาเองมันจะกลายเป็นการสร้างสัญญาตัวใหม่ ทีนี้ก็จะออกยากแล้วนะ เพราะเราไม่เข้าใจเรื่องสังขารการที่จะ หลุดพ้นเราก็ต้องเข้าใจเรื่อง ขันธ์ห้าหรือสังขารปรุงแต่งนะฮะ มีเยอะนะฮะเดี๋ยวนี้ แบบ ทางลัดสั้นตรง มีหลายวิธีนะฮะ แต่ วิธีไหนที่จะมีคุณภาพต่างหากล่ะครับ มีบางอาจารย์ พาลูกศิษย์ ลูกหา เข้านิพพาน ได้เยอะแยะแต่ กลับออกมาก็ ยังไม่มีคุณภาพนะ เพราะอะไรครับเพราะเรายัง ไม่เข้าใจ กลไกของ ขันธ์ห้านะฮะหรือ จิตสังขารปรุงแต่งนะ บางที มันง่ายจนยากเหมือนกันนะธรรมะ ถามว่าง่ายไหมมันก็ง่ายเหมือน พระพุทธเจ้าบอก อัญญาโกณฑัญญะนั่นแหละผมพูดหลายครั้ง มันง่ายง่ายมากด้วย มันแค่พลิกฝ่ามือ หรือเราหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาจะรู้ว่าเรา ไม่หลงแล้วนะ ธรรมะมันเป็นเรื่องแบบนี้ครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้ผมก็พูดบ่อยเกี่ยวกับ พระอนุรุทธะ กับพระพุทธเจ้า คุยกัน พระพุทธเจ้าก็ถาม อนุรุทธะ เธอยังเห็นเราเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ไหม อนุรุทธะ เกิดปัญญานะฮะ ดับสัญญา บบ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่มี นี่แหละตรงนี้แหละที่เราต้องเข้าใจนะ ตราบใดที่เรายังยึดพระพุทธเจ้าก็ยาก ที่จะ หลุดพ้นได้มันต้องทิ้งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า ท่านถึงจะเจอพระพุทธเจ้า หรือ พระตถาคตแล้วแต่เราจะเรียก หรือเจอความว่างที่มันอิสระจากความคิดนะ ความคิดว่ามีพระพุทธเจ้าก็ยังคิดอยู่ นะ ความอิสระตอนนั้นมันจะไม่มีอะไรให้คิดอะไรไม่ได้เลย นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องเห็นนะฮะ นั่นแหละครับเพราะว่าการที่เรา จ้างคนไป ปฏิบัติธรรมด้วยเจตนาที่ดี ถ้าเขาน้อมที่จะรับ มันก็อาจจะเป็นอานิสงส์ของ ผู้ที่อุปการะด้วย แล้วก็ผู้ที่ ถูก จ้างไปด้วยนะครับเอาพูดตรงๆอย่างนี้แหละนะฮะ แต่ ถ้าจิตใจเขาไม่น้อม ที่จะรับ ในการจ้างเพราะว่าเหตุจำเป็นเพราะเขา ขาดปัจจัยที่จะดูแล ครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ บางทีไอ้การที่เราไปจ้างเขาตรงนั้นด้วยเจตนาที่ดีมันก็อาจจะเป็นไปสร้างความทุกข์ให้เขา ก็เป็นได้นะเพราะว่าอะไรครับ เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะ อยากไปแต่เขาไปเพื่อ ตอบแทนบุญคุณหรืออะไรบางอย่าง นะครับ นี่แหละฮะ มันละเอียดนะฮะมันละเอียดลึกซึ้ง จากเจตนาที่ดีมันก็อาจจะเป็น ไปสร้างความ ทุกข์ให้เขา อีกทางหนึ่งก็เป็นได้ นะครับ ก็เข้าใจเจตนาของผู้จ้างแล้วก็ เจตนาของผู้ ถูกจ้างนะครับ เจตนาของผู้จ้างก็คืออยากให้ ทุกคนได้ รับธรรมะด้วยเจตนาที่ดี นะครับ เจตนาของผู้รับจ้างก็คือ อยากตอบแทนบุญคุณ อยากตอบแทนบุญคุณที่ มีอุปการะคุณนะ แต่ เขาก็อาจจะยังไม่ได้น้อมจิตน้อมใจเพื่อที่จะไป ก็เลยไม่ได้เกิดมรรคเกิดผลนะ นี่แหละฮะ เพราะถ้าเราจะเข้าใจธรรมะจริงๆมันอยู่ที่ใจหมดเลยนะ ผิดชอบชั่วดีอยู่ที่ใจ การไปโดยที่เขาไม่น้อมใจที่จะไป มันก็ยากที่เขาจะ มีดวงตาที่เห็นธรรมนะครับ เพราะฉะนั้น การภาวนา มันเกิดได้ทุกที่นะไม่จำเป็นต้องไปสถานที่หรือ ที่ท่านคิดว่า เขาไปกันเยอะแยะนั่นแหละถูกต้องแล้วบางที ถ้าจริตไม่ตรงกันก็ไม่ได้ผลแล้วครับจริงๆ ต่อให้ครูบาอาจารย์ดีขนาดไหนถ้า จริตไม่ตรงกัน มันก็ยากนะครับมันก็ยาก ตราบใดที่เรายังไม่ หยุดสังขารปรุงแต่งเพื่อที่จะหาตรงนู้นตรงนี้ ก็ยากนะครับหรือยังหลงความศรัทธาอยู่ ก็ยากเหมือนกันที่จะออกจาก วัฏสงสาร ไอ้ตัวหลงศรัทธาเนี่ยคือเป็นตัวกิเลสตัวที่ละเอียดนะฮะ ผมจะบอกให้นะครับ หรือไอ้ตัวติดดีเนี่ย ไอ้ตัวติดดีนี่มันเห็นยากแต่อะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นอยู่แล้วมันเห็นง่ายนะฮะ นะ เพราะฉะนั้น เจตนาดี ก็ยังออกจากทุกข์ไม่ได้นะครับ การที่จะออกจากทุกข์ได้คือ ท่านต้องเป็นอิสระจากทุกอย่าง นะครับ หยุดความคิดเท่ากับจิตหลุดพ้นนะฮะ หยุดความคิดที่จะแสวงหานั่นแหละไม่ได้หมายความว่าที่จะหยุด ไปตลอดหยุด ปรุงแต่งใครที่ หยุดความคิดได้ตลอดนั่นเก่งกว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ายัง มีความคิดอยู่นะฮะ แต่หยุดในที่นี้เหมือน หยุดเพียงชั่วขณะจิตเพื่อดับอะไรฮะ ดับสัญญาบางสิ่งบางอย่างที่มัน สร้างไปให้เราไปสร้างภพสร้างชาตินั่นแหละ เราทำไมถึงต้องตื่นตรงนี้นะฮะ เมื่อไรที่เราดับสัญญาสังขารปรุงแต่งได้ นั่นคืออิสระ จาก สังขารนะฮะ ก็เหลือที่จิตที่บริสุทธิ์เท่านั้นเอง ฝั่งจิตสังขารปรุงแต่ง มันก็ถูกสลาย นะครับ ธรรมะมันก็เป็นเรื่องง่ายๆอย่างนี้แหละไม่ต้องไปพูดภาษา บาลีหรือภาษาธรรมอะไรมากมายที่วิจิตรพิสดาร มากมายครับไม่จบครับ ธรรมะ อยู่ที่กายที่ใจเท่านั้นผมก็พูดซ้ำๆซากๆอยู่นี้แหละนะฮะ ที่มันไม่จบเพราะเราหยุดไม่ได้หยุดสังขารปรุงแต่งไม่ทัน ในขณะที่ผมสอบอารมณ์ เพราะเราก็ไม่เข้าใจถามว่าเห็นไหมความคิด เห็นแล้วก็ไม่หยุด เห็นแล้วก็ปรุงแต่งต่อก็เลยไม่จบนะ เพราะฉะนั้นทำไมครูบาอาจารย์ถึงต้องมี สถานที่ปฏิบัติธรรมเพื่อให้ลูกศิษย์อยู่กับกายกับใจไม่ปล่อยใจไหลออกไปข้างนอก แล้วก็ให้มันมีรูรั่วทำไมถึงต้องอยู่ในห้องกรรมฐาน เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจทุกวันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไม ครูบาอาจารย์ถึงต้องให้อยู่ในห้องกรรมฐานหรือทำไมถึงต้องเดิน จงกรมทำไมถึงต้องภาวนาพุทโธทำไมถึงต้อง ภาวนายุบหนอพองหนอ ทุกอย่างล้วนเป็นอุบายเพื่อให้จิตอยู่กับกาย เท่านั้นเอง แต่ ก็ยึดไม่ได้ในอุบายท้ายที่สุดอุบายอยู่ตรงก็ต้องทิ้งหมดอยู่ดีนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะเกี่ยวกับ การจ้างคนไป เรียนธรรมนะครับ เจตนาก็ ดีทั้งผู้จ้าง ผู้รับก็มีเจตนาที่ดีคือ อยากตอบแทนบุญคุณก็ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกเพียงแต่ ชี้ให้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองนะว่าการจ้างใครก็แล้วแต่หรือการ ตอบแทนบุญคุณใครก็แล้วแต่ก็ต้องใช้ปัญญานะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านที่ตั้งปณิธานบรรลุธรรมชาตินี้ก็ขอให้บรรลุมรรคผลนิพพานนะครับ สวัสดีครับ